สวัสดีค่ะ พบกับรายการ PK Say Hi ขอบคุณ อุ๊ยวันนี้เราต้องถ่ายรายการนี่เราจะมาเล่นอะไรตรงนี้ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีกันนะคะทุกคนวันนี้พบกับรายการ PK Say Hi วันนี้ก็
PK Say Hi EP ที่
3 แล้วนะคะ
3 แล้วนะคะ วันนี้ได้ยินข่าวว่าเราจะมาแปลกๆใหม่บ้าง
ใช
เราอยาก่จะไปพูดคุยกับคนในโรงเรียน
อยากแบบแลกเปลี่ยนความคิดกับคนในโรงเรียนว่าจะทุกคนจะมีความคิดเหมือนเราไหมอะไรอย่างนี้
กับหัวข้อที่ว่า
ภายใต้คอนเซปต์นะคะ หากคุณเลือกเกิดเป็นคนในโรงเรียนได้หนึ่งคน อยากจะเป็นใครและเพราะอะไรค่ะ
อยาก เป็นใคร ใช่
พร้อมหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วตามไปกันเลย
ตามกันมาเล ย น้องคะโทษนะคะ
น้องคะ
พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยทั้งสองคนค่ะ มาตรงนี้มาตรงนี้ สวัสดีค่ะ อ่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคำประภาฐานวิสัยอยู่ชั้นม.2/7 ค่ะ
คนนี้นะคะ
น้อง
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐพร เผยศิริอยู่ม.2/6 ค่ะ
อ่า
หัวข้อของเราเลยค่ะ วันนี้อยากจะขอสัมภาษณ์นิดนึงว่า ถ้าเลือกเกิดได้ อยากเกิดเป็นใครในโรงเรียนแล้วก็เพราะอะไรคะ
ได้
ไม่เว้นนะเป็นใครได้หมดเลย
สองคำตอบนะคะ อ่า
เป็นคุณครูค่ะ
เป็นคุณครูเพราะอะไรคะ
จะได้สอนนักเรียนให้มีความรู้ต่อไปค่ะ
อ่าค่ะน้องค่ะ
ไม่ได้อยากเกิดเป็นใครเลยค่ะ อยากเกิดเป็นตัวเอง
อยากเกิดเป็นตัวเองนะคะ
ภูมิใจที่เป็นตัวเอง
ภูมิใจแล้วค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็เจอเป้าหมายคนต่อไปแล้วนะคะ
ใช่ ตามมาเลยค่ะ
มาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคชาพรเต่าคงสูงค่ะ ชื่อเล่นชื่อคิม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5ค่ะ
พี่ครีมนะคะ วันนี้อยากจะขอสัมภาษณ์พี่ครีมกับหัวข้อนี้เลยค่ะพี่มิวถ้าพี่ครีมเลือกเกิดเป็นหนึ่งคนได้ในโรงเรียนอยากจะเกิดเป็นใครคะแล้วเพราะอะไร
ก็อยากจะเกิดเป็นผอค่ะ เพราะว่าอยากจะ อยากจะพัฒนาโรงเรียนนะคะ สถานศึกษาให้แบบ ในด้านที่ดีมากกว่านี้ให้แบบเด็กได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบ การเรียนการศึกษาก็น่าจะได้ดีขึ้นไปมากกว่านี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่
อยู่ อาคาร4นะคะ เราเจอเป้าหมายอีกแล้วพี่มิว
ใช่ตามมาเลยค่ะ
เราเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเศรษฐศิริลือชา
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเพชรค่ะ
น้องเพชรนะคะ
อยู่มไหนทับไหนคะ
ม.4/2 ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ ภายใต้คอนเซปต์อะไรคะพี่ผักบุ้ง
ถ้าน้องเพชรเลือกเกิดเป็นใครก็ได้หนึ่งคนในโรงเรียนนะคะ น้องเพชรอยากเกิดเป็นใครเพราะอะไรคะ
เกิดเป็นพี่มิวมิว
เออไอดอลหรือเปล่า
พี่เขาน่ารักดีค่ะ
แล้วพี่ไม่น่ารักหรอ
พี่ลอยแล้วนะคะ พี่ลอย
พี่จมลงดินไปเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะพี่เขาน่ารักมีอะไรอีกไหมคะ
พี่เขาเรียนเก่งด้วย
เรียนเก่งค่ะ
รับบทรับอวยยังไงวันนี้ก็
ฉันไปดีกว่า
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
ตอนนี้ก็เจออีกแล้วนะคะมาเลยค่ะ
เจอเป้าหมายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อพี่แทมมี่จาก6/2ค่ะ
พี่แบมจาก6/2ค่ะ
พี่แทมมี่กับพี่แบมนะคะ วันนี้หัวข้อของเราว่าไงคะพี่มิว
หากคุณเลือกเกิดเป็นใครในโรงเรียนได้หนึ่งคนอยากเกิดเป็นใครและเพราะอะไรคะ
เพราะอะไรคะทำไม
ค่ะสำหรับพี่นะคะ พี่อยากเป็นแม่บ้านค่ะ เพราะว่าจะได้ดูแลความสะอาดให้กับน้องๆทุกคนในโรงเรียนค่ะ
เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ พี่แบมล่ะคะ
เป็นแม่บ้านเหมือนกันค่ะ
ทำไมคะพี่แบม
เพราะว่าก็อยากให้โรงเรียนเราสะอาดค่ะ
เป็นรักษาความสะอาดในโรงเรียนเนาะยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ต่อไปนะคะมาค่ะ น้องค่ะพี่ขอสัมภาษณ์นะคะมาเลยทั้ง3คนเลยสวัสดีค่ะมานี่มานี่มานี่มาหันกล้องนะคะกล้องสวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเด็กชายชาวกรสอนโกษาครับ
มไหนครับไหน
ม.1/3ครับ
น้อง
ชื่อเด็กชายชัยกิจชาลีวันม.1/3ครับ
ชื่อเด็กชายวายุมณีนาคม.1/3
วันนี้นะคะเราพี่ขอจะสัมภาษณ์ภายใต้หัวข้ออะไรคะ
ถ้าหากน้องอยากเกิดเป็นใครได้หนึ่งคน อยากเกิดเป็นใครในโรงเรียนคะ และเพราะอะไร
น้องก่อนค่ะ
เกิดเป็นตัวของตัวเองครับเพราะว่า
ภูมิใจที่เป็นตัวของตัวเองแล้วน้องล่ะคะ
เกิดเป็นตัวของตัวเองครับ
ภูมิใจเหมือนกันอยากเป็นใครคะ
คนนี้ล่ะคะ
ชัยกิจครับ
น้องอยากเป็นเกิดเป็นชัยเกียรติเกิดเป็นเพื่อนทำไม
เขาหล่อครับ
เฮ้ยพี่ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
พี่ก็คิดว่าอย่างนั้นค่ะ
เรา warp ดีกว่าไหม
เรา warp ดีกว่าหนึ่งสองสามเรา warp มาเจอท่านประธานนะคะ เจอกันระหว่างทางก็เลยขอสัมภาษณ์ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณนิชาอุ่นเมืองนะคะ เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนภูเขียวค่ะ
คุณหน้าคุณตากันดีนะคะเข้าหัวข้อเลยค่ะพี่มิววันนี้
หัวข้อที่ว่าหากคุณเลือกเกิดเป็นใครได้ในโรงเรียนของเราอยากเกิดเป็นใครและเพราะอะไรคะ
อยากเป็นครูแล้วกันค่ะ
เพราะอะไรคะเพราะอะไร
อยากเข้าใจเด็กๆอะค่ะ เวลาแบบจะสั่งงานเด็กอะไรเงี้ย ก็อยากให้ครูแบบเข้าใจเด็กบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณท่านประธานมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะท่านประธานถือว่านานๆทีจะได้มาคุยกับประธานของเรานะคะ
ใช่ เทปนี้ก็ออกเป็นเทปแรกเลยนะคะท่านประธานของเรา
ค่ะ
เอ้าเราให้ประธานฝากอะไรไหมคะพี่มิวฝากอะไรหน่อยไหม
อยากฝากอะไรไหมคะ
ค่ะก็ฝากถึงนักเรียนโรงเรียนภูเขียวทุกคนนะคะก็อยากให้รักษาระเบียบวินัยไว้นะคะแล้วก็ตั้งใจเรียนค่ะ
นี่และนี่ก็คือท่านประธานของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
เมื่อกี้ก็ได้สัมภาษณ์ทุกคนไปหลายคนนะคะ
ค่ะ
มิวอยากถามกลับว่าพี่ผักบุ้งเนี่ยอยากเกิดเป็นใครในโรงเรียนของเราและเพราะอะไรคะ
อยากเกิดเป็นนกค่ะ
ทำไมคะทำไมต้องนก
เพราะว่าอยากจะบินไปทุกที่เลยค่ะที่มีคุณ
ทุกวันนี้ก็นกอยู่ไม่ใช่หรอคะ
พามไม่พูดด้วยค่ะ ถามมิวกลับถามมิวกลับมิวอยากเป็นอะไรคะ
สำหรับมิวนะคะอยากเกิดเป็นคนที่เขารักค่ะ
อยากเป็นคนที่เขารัก
ใช่
ทุกวันนี้รักยังคะ
ไม่ <laughs> เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องพยายามอะไรนะคะ
ใช่ใช่อะ
ยังไงวันนี้รายการของเราก็ต้องสิ้นสุดไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่ผักบุ้งอยากฝากอะไรไหมคะวันนี้
ลง อยากฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะคะเรามี YouTube สภานักเรียนแล้วนะคะ
ใช่ สำหรับใครที่ต้องการเป็นสปอนเซอร์ของรายการนี้ก็ติดต่อได้เข้ามาเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะเรารออยู่นะคะ
ยังไงวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับ
ใช่
EP ต่อไปนั้นจะเป็นอะไรต้องติดตามชมนะคะหรือสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าอยากให้เราทำอะไร
ค่ะ อยากให้เราทำ อยากให้เราไปสัมภาษณ์หัวข้ออะไรหรืออยากแนะนำที่ไหนไหม
ใช่ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนนี้คืออะไรคะเนี่ย อันนี้คืออะไร